หลักสูตร การผลิตและการใช้สื่อเทคโนโลยี AI Skill for School วิธีการวางแผนการผลิตและการใช้สื่อเทคโนโลยี AI Skill for School 1. ผู้บริหารครูประชุมเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้สิ่งที่ได้จากการอบรม ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรนี้ได้แก่ผอ.บุญลือชัยชิดและคณะครูจำนวน 9 คน ได้มีการถ่ายทอดความรู้ให้กับครูที่ไม่ได้รับการอบรมให้มีความรู้ในหลักสูตรนี้ 2. วางแผนเพื่อทำนวัตกรรมคณะครูได้เสนอสิ่งที่ต้องการสร้างนวัตกรรม และได้สรุปสิ่งที่เลือกคือการแต่งเพลงประจำชั้นเรียนโดยใช้ AI เข้ามามีส่วนร่วมในการแต่งเพลงประจำชั้นเรียนโดยใช้ ChatGPT ให้ได้คำตอบที่ต้องการได้แก่ 1. บอกผลลัพธ์ที่ต้องการ 2. บอกสิ่งที่ต้องการให้ AI ทำ 3. บอกขั้นตอนเพื่อใช้เป็นแนวทาง 4. บอกรายละเอียด 5. ยกตัวอย่างคำตอบ ในการแต่งเพลงโดยนักเรียนและครูประจำชั้นเป็นที่ปรึกษาในการแต่งเพลงแล้วใช้โปรแกรม Suno ในการสร้างเสียงร้องและเสียงดนตรีประกอบ 3. ตรวจสอบและประเมินผล ได้เพลงประจำห้องจำนวน 8 ห้องแล้วให้นักเรียนนำไปร้องและทำท่าทางประกอบเพลง
ร่างกายของเราน่ารักและดี ดูแลมันให้ดี แล้วเราจะสุข ขอบคุณร่างกายที่ทำให้เราแข็งแรงสุขภาพดีๆเราจะมี
4. การปรับปรุงพั ฒนานำไปปรับใช้กับวิชาอื่นเช่นอวัยวะต่างๆของร่างกายนำมาแต่งเป็นเนื้อร้องและเป็นเพลงประกอบอย่างง่ายต่อการจดจำ 2. นวัตกรรมที่ครูใช้ ChatGPT ในการแต่งเนื้อเพลง ใช้โปรแกรม Suno ในการสร้างเสียงร้องและเสียงดนตรี 3. ผลความสำเร็จการดำเนินโครงการและกิจกรรมนักเรียนและครูมีเพลงประจำห้องได้ 8 นวัตกรรม 4. ปัจจัยสนับสนุนความสำเร็จของกิจกรรม 1. ได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารเป็นอย่างดี 2. คณะครูได้ลงมือทำแล้วได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน 3. นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงและมีเพลงประจำห้อง มีส่วนร่วมในการแต่งเพลงและคิดท่าทางประกอบทำให้เกิดความภาคภูมิใจส่งผลให้มีความสุขและสนุกเมื่อได้ลงมือปฏิบัติ 5. แนวปฏิบัติที่ดี มีการประชุมวางแผนรายงานความคืบหน้าสิ่งที่ได้นำมาแลกเปลี่ยนระบุปัญหาที่ได้พบเจอแล้วนำมาประชุมหาวิธีแก้ไขร่วมกัน 6. ปัญหาอุปสรรค 1. นักเรียนลืมอีเมลตนเองวิธีแก้ไขให้พิมพ์ไว้ในไดรฟ์ของโรงเรียน 2. จำนวนคอมพิวเตอร์ไม่เพียงพอต่อการใช้งาน 3 คนต่อ 1 เครื่องวิธีแก้ไขสลับเปลี่ยนการใช้งานคอมพิวเตอร์ 7. สิ่งที่ต้องการต่อยอดนำไปบูรณาการปรับใช้กับวิชาอื่นที่สอน โดยนำเพลงไปใช้ในการสอนเพื่อให้จดจำง่ายยิ่งขึ้น